มันจะเป็นหมึกยักษ์นะ
ดอยสุขใจ หนาวมากค่ะตอนนี้ฝนตกนิดๆ
ขาเต้นกันข้างล่างนะ ขาเต้นกับตัวเนี้ย
บรรยากาศหมูกระทะนะคะ
เอาอะไรวะ
พนักงานกำลังปิ้งนะคะ
เออเออเออ
อากาศดีมากค่ะ
คือเขาคงว่าแต่ทำไมแน่นขนาดนี้ไม่เอาขึ้นวะ
แน่นไป
มันไม่มาตัวเดียว
นะนุชทำไมไม่เอาขึ้น
พอเถอะ
พอเธอะนะนุชถ้าถ้า
ได้โปรดหิว
ถ้านุชใส่ทำไมอีกนะจะไม่นวดนะนุชแล้ววันนี้
ลอดรูไหมร้อยรูไม่ได้
ถ้า
ฉันหิวมานานแล้ว
นี่นี่นี่เชือกมาอันหนึ่งมัดกลาง
เมื่อไหร่ฉันจะได้กินผักก็
นี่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 
โอ้โหพี่ดูดูหนวดหมึกดีดูแบบหน้ามัน
เต็มสุกฉันหา มันใช่หนวดหมึกมันเห็ดป่ะน่ะ
เอาผูกไว้ผูกไว้
มันเห็นก็ไม่รู้อะแต่ที่ดูก็ก็
เห็ด
งั้นเราด้วยกันมา
คือไอ้ตรงนี้มันน่าไส้มากมันกัด
เชือก
บ้อง
เอา
นี่เหรอ
อย่างยืดอย่างยืด
แม่งกินได้ยังเนี่ยหิวละ
ยังยืด
ก็คือเห็นเห็นมันใหญ่เต็มปากนี้
ไปแค่ไหน